ผมเคน ฉัฐเมศร์นะครับ วันนี้มาทำนายดวงกับ The Emperor Tarot นะครับผม <coughs> วันนี้นะครับเราจะมาในหัวข้อเรื่องมาดูอดีตอนาคตและปัจจุบันที่กำลังจะมาถึงในชีวิตคุณกันหน่อยนะครับ ว่ามันกำลังมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับชีวิตคุณบ้างนะครับก่อนอื่นเลยขอขายของก่อนนะครับ เบอร์มงคล เบอร์ 0625366266 นะครับ เบอร์ 0625366266 เบอร์เกรด A บวกนะครับ เบอร์เสน่ห์เมตตามหานิยม เบอร์ที่สนับสนุนในเรื่องของการค้าขาย การค้าขายอัญมณีสิ่งของสวยงาม หรืออาจจะเป็นของที่เป็นของฟุ่มเฟือยนะครับ ของสินค้าราคาแพงก็ดีนะครับ การทำงานออนไลน์ทำธุรกิจออนไลน์ ธุรกิจขนาดเล็กขนาดใหญ่ หรือถ้าเกิดเอาไว้ใช้ติดต่อคุยงานสื่อสารเจรจาก็ดีนะฮะความรักสุขสมหวังดี สุขภาพดีด้วยนะครับ เบอร์นี้ใครสนใจ inbox หาเคนได้เลยครับ มาดูกัน อดีตที่ผ่านมาชีวิตคุณเป็นอย่างไรนะ สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมาของคุณนะครับใบที่หนึ่งเด็กถือดาบ คุณเป็นคนมีไหวพริบปฏิภาณดีนะฮะเป็นคนฉลาดรู้จักพูด รู้จักคิด รู้จักทำชอบศึกษาหาความรู้ด้วยนะฮะทีนี้กลายเป็นว่าตัวคุณเองนะฮะก็อยู่ในช่วงที่ศึกษาหาความรู้ให้ตัวเอง เป็นคนชอบหาความรู้ด้วยครับ เป็นคนชอบเรียนรู้ เป็นคนชอบที่จะหาประสบการณ์ใหม่ๆให้ตัวเองนั่นเอง ต่อไปนะครับ The Fool นะครับ The Fool คุณมีอิสรภาพนะครับ คุณเป็นคนรักอิสระชอบเสรีชอบที่จะอยู่กับการเรียนรู้ของคุณนะคุณมีภูมิความรู้ในระดับหนึ่งเลยนะ และเป็นเหมือนคนที่พร้อมจะไปเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆ โดยไม่เกรงกลัวนะครับ คุณชอบที่จะผจญภัย ไปกันต่อคุณเป็นคนมีความยุติธรรมนะครับ เป็นคนรักความถูกต้องแต่ไหนแต่ไรแล้วนะฮะอันนี้เป็นข้อดีของคุณ อะไรที่ไม่ถูกต้องคุณก็จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะต่อไป Wheel of Fortune คุณเชื่อเรื่องโชคชะตามานานมากแล้วนะฮะหรือว่าเป็นคนที่มีความเกี่ยวข้องกับโชคชะตานะครับ และคุณมักจะเป็นคนที่มีโชคดีอยู่เสมอเลยนะฮะ เป็นคนมีความโชคดีเป็นคนมีในเรื่องของโอกาสดีๆ ในชีวิตไปกันต่อครับ อดีตที่ผ่านมาของคุณโอ้เป็นเดอะซันคุณเป็นคนน่ารักสดใสนะ ฮะ พลังงานบวกสูงมากนะครับพลังงานดีเวอร์เลยแหละนะครับ ใครอยู่ใกล้คุณจะต้อง ได้รับพลังงานบวกไม่มากก็น้อยนะฮะ ไปกันต่อ คือคุณมักจะเป็นแรงผลักดันให้คนอื่นได้นั่นแหละโอ้โห The Magician ติดมือ คนเก่งนะครับคนมากความสามารถนะครับ ต่อไป แต่คุณนะเป็นคนที่แบบ เป็นคนรู้จักที่จะเอา ข้อดีข้อเสียของตัวเองมาปรับใช้ในการทำงานหรือ คุณสามารถที่จะควบคุม ได้นะ ฮะมันเหมือนว่าถ้าอยู่ใน สถานการณ์ที่ ยากลำบากคุณก็สามารถเอาอยู่เหมือนกันต่อไปนะฮะ Eight of Wands แปดไม้เท้านะครับ คุณมักจะเจอการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอยู่บ่อยครั้งนั่นเอง ในอดีตที่ผ่านมาอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีหรือไม่ดีก็ได้แล้วก็มีในเรื่องของ ความฝัน ความอยากจะทำนะ เป็นคนมีจินตนาการตัวเลือกนะครับ ต้องคิดเป็นคนช่างคิดอะนะฮะ ช่างคิดช่างฝัน และมีตัวเลือกเข้ามาให้ลองได้ทำเยอะแยะมากมายนะฮะคุณมีประสบการณ์ในการทดลองทดสอบการใช้ชีวิตของคุณเองนะฮะ อันไหนที่ทำแล้วดีคุณก็ทำอันไหนที่ทำแล้วมันยังไม่ใช่ทางคุณก็เลิกแค่นั้นเองนะ อาชีพไหนที่คุณทำแล้วมันถูกทางคุณก็ทำต่อโอเคไปต่อฮะ แล้วปัจจุบันนี้คุณเป็นอย่างไรนะครับ คุณได้เริ่มต้นใหม่นะครับ การเงินคุณ มีโอกาสโอ้โห หนึ่งไม้เท้า นะครับ หนึ่งเหรียญหนึ่งไม้เท้าความปรารถนาตอนนี้คุณอยู่ในจุดที่เริ่มต้นใหม่นะครับคุณไปได้ดี มีความปรารถนาแรงกล้ามีปณิธานนะครับ มีในเรื่องของ โอกาสที่จับต้องได้และเป็นไปได้สวยด้วยนะครับและเป็นการเริ่มต้นที่งดงามนะครับโอ้โหอนาคตดีด้วยนะครับผมบอกเลย โอ้โห สี่ไม้เท้าอีก คุณมีโอกาสได้แต่งงานนะครับมีโอกาสได้เจอคนที่คุณรักอนาคตในเรื่องของความรักก็สดใสการงานก็มั่นคงได้นะครับ ปัจจุบันนี้คุณอยู่ในช่วงที่กำลัง เข้าสู่ เส้นทาง ที่เป็นทางของคุณนะฮะคุณไม่ได้เดินผิดแล้วครับ มันถูกต้องครับ และมันก็จะต่อยอดให้คุณได้ทำนู่นทำนี่แบบที่คุณต้องการได้อีกเยอะนะฮะไปกันต่อ ปัจจุบันนี้คุณเป็นอย่างไรอีกนะครับ โอ้โหคิงไม้เท้า <coughs> การงานดีมากนะครับ การงานอยู่ในช่วงที่คุณกำลัง มั่นคงเลยแหละโอ้โห10 เหรียญ นะครับ แต่ว่าช่วงนี้การเงินคุณดีขึ้นนะคุณได้ซื้อของเข้าบ้านมากขึ้นได้ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออาจจะเป็นในช่วงที่คุณ ใช้จ่ายมากขึ้นนั่นแหละนะฮะ ดูปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรอีกนะครับ สองไม้เท้า มันกำลังจะไปข้างหน้านั่นแหละเรื่อยๆนะครับ คุณกำลังอยู่ในช่วงที่จะมีอนาคตที่ดีหรือกำลังลงหลักปักฐานและก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วนะ คุณจะสามารถที่จะ แก้ปัญหาทุกอย่างหรือปัจจุบันเนี่ยมีปัญหาในเรื่องใดนะฮะมันจะแก้ได้หมดแหละนะปัญหามันจะไม่มีนะฮะ มันจะสามารถจัดการเอาอยู่แล้วคุณก็จะก้าวหน้าได้แบบรวดเร็วด้วยนะครับมา โอ้โหเมื่อกี้ หนึ่งถ้วยขึ้นอีกนะครับตองสามไปเลย นะครับ หนึ่งถ้วย หนึ่งเหรียญแล้วก็หนึ่งไม้เท้านะครับ มันเหมือนว่าเมื่อกี้เปิดเจอพอดีนะมาไปต่อ มาดูสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในอนาคตอันใกล้นี้นะฮะ โอ้ความยุติธรรม ถ้าคุณไม่เคยได้รับความยุติธรรม คุณจะได้รับแล้วล่ะนะฮะโห สำเร็จนะครับการเงินการงานหรือ คุณกำลังทำและสร้างสิ่งใดอยู่นะฮะ มันกำลังจะไปในทิศทางที่สวยงามมันจะมีอนาคตที่ดีนะ หรือตัวคุณเอง จะได้รับ สิ่งเหล่านั้นด้วยความชอบธรรมนะฮะ มันสมควรแล้วที่จะเป็นของคุณนะคนเก่งก็ต้องได้รับไป คุณมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศด้วยนะฮะ มีโอกาสได้เดินทางไปทำงานต่างประเทศหรือมีโอกาสจากผู้ใหญ่นะครับที่มอบให้กับคุณ หรือว่าช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกถึงพลังงาน แห่งความเป็นผู้ให้นะฮะไปกันต่อครับ3เหรียญ คุณก็จะทำเงินสร้างเงินสร้างอาชีพตัวคุณเองไปเรื่อยๆนั่นแหละนะฮะดูซิว่าอนาคตคุณจะเป็นอย่างไรอีกนะครับ ในอนาคตอันใกล้ โอ้คุณมีโอกาสที่ได้รับชื่อเสียงนะชื่อเสียงในวงการหรือในชื่อเสียงในสายงานที่คุณทำในบริษัทในองค์กรหรือในพื้นที่ที่คุณอยู่นะฮะไปกันต่อครับ สิ่งที่คุณกำลังจะได้รับในอนาคตอันใกล้นะ Wheel of Fortune โชคชะตาจะหมุน กฎแห่งกรรมที่คุณกระทำไว้นั่นแหละนะฮะ มันจะ มากระทบคุณแบบคุณเลี่ยงไม่ได้เลยแบบโอ้ โหคุณจะกลายเป็น The Magician นะครับ ไพ่แรงมาก พร้อมอ่ะเพียบพร้อมอ่ะ โอเคไปต่อ มาดูอนาคตอีกนิดนึงฮะ อนาคตอันใกล้ที่กำลังจะมาถึง The Star ดวงดาวที่จรัสบนฟากฟ้านั่นแหละนะ มันเป็นเหมือนว่าคุณกำลังจะ เข้าสู่เส้นทางแบบมันเหมือนว่าตอนนี้ตัวคุณเองอะนะ มันมีความปรารถนาในใจนะครับและความปรารถนาในใจคุณอะมันจะสมหวังนั่นแหละนะ คุณมีข้อดีในเรื่องของการที่คุณเป็นคนที่มีความสุขได้โดยที่ คุณใช้หัวใจตัวเองมากกว่าในการที่จะสร้างความสุขหรือพึ่งพาตัวเองนะครับ ไม่ ไม่ค่อยได้ เหมือนว่าตัวคุณเป็นคนเข้าใจว่าความสุขมันเกิดได้ที่ตัวเราเองนะคุณเลยไม่ค่อยพึ่งพาอาศัยใคร เลยคิดที่จะ ใช้ตัวเองเป็นฐานแห่งความสุขในอนาคตมากกว่านะต่อไปเจ็ดไม้เท้า นะครับ ก็ต้องระวังเรื่องของศัตรูหมู่มารที่เขาจะเข้ามารังแกเรานะแต่คุณจะเป็น The Emperor แล้วไงนะ ในอนาคตนี้คุณจะมีความพร้อมอ่ะเนี่ยแหละความยุติธรรมของคุณ นะครับ ดูต่อสิ่งที่กำลังจะมาถึงในอนาคตอันใกล้ โอ้คุณจะแข็งแกร่งมากนะครับ คุณจะเป็นคนที่โคตรแบบแข็งแกร่ง เพียบพร้อมอะนะฮะ ไปกันต่อดูซิว่าอนาคตอันใกล้นี้คุณจะได้รับสิ่งใด โอ้โห คุณจะเป็น เหมือนว่าคุณจะเป็นทั้ง The Emperor The High Priestess มันเหมือนว่าคุณจะได้รับความยุติธรรมชีวิตคุณจะมั่นคงมากขึ้นการงานการเงินหรือวิถีชีวิตคุณ มันจะเปลี่ยนไปหมดเลยครับ มันเหมือนว่าตัวคุณเองจะได้รับ สิ่งใหม่ๆทั้งหมดเลยแม้ว่ากระทั่งการใช้ชีวิตที่อยู่อาศัยหรือ คนใหม่ๆสังคมใหม่ๆการทำงานใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งว่า โอกาสใหม่ๆที่มาจากสถานที่ที่คุณไม่คุ้นเคยด้วยนะฮะมาต่อ สรุปว่า ให้ไพ่สรุปเลยแล้วกัน ยังไม่สรุปดีกว่าเดี๋ยวก่อนนะเปิดเรื่องนี้แล้วกันครับอยากดูว่าแล้ว ไพ่อยากแนะนำว่าไงนะ The Sun ออก นะครับ ให้มีความสุขกับปัจจุบัน Judgment คุณเหมือนคุณมีออร่าแห่งความสดใสนะฮะโอ้โห The Hierophant ออก ชุดใหญ่ทั้งนั้น นะฮะ แล้วก็ Queen of Wands มันเหมือนว่าตัวคุณนะครับ มีพลังงานที่ดีในตัวเองนะฮะมีความชัดเจน พร้อมที่จะเป็นที่รู้จักนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คอยผลักดันคุณในเรื่องของการทำงานนะฮะ แล้วก็ให้คุณ มีความสุขในทุกๆวันก็พอแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองไปนะฮะ ทำให้มันได้ ต่อไป The World นะครับ คุณลอง คิดดูนะว่าตัวคุณอยากไปต่างประเทศบ้างหรือเปล่านะครับลองวางแผนให้ตัวเองดูการได้ออกเดินทางไปในสถานที่ต่างๆหรือต่างจังหวัดหรือสถานที่ไกลจากบ้านคุณนะ ช่วงนี้เหมือนว่าอาจจะยังต้องโสดหรืออยู่คนเดียวไปก่อนนะฮะ มันจะมีความแข็งแกร่งมากกว่าเพราะว่าการที่เราไปไล่ตามใครสักคนเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แนวคุณนะโอ้โหเดี๋ยวคู่รักจะมานะครับ พูดถึงเรื่องคู่ก็อาจจะมาในเวลาที่เหมาะสมนั่นเองนะฮะ ไปกันต่อ ดูต่อว่า แล้วในเวลาที่คุณ ในอนาคตข้างหน้าเนี่ย มันจะมีสิ่งใดที่เกิดขึ้นกับคุณอีกถ้าเกิดพูดถึงในเรื่องของความมั่นคงแล้วและความรักล่ะนะดูหน่อยว่าความรักในอนาคตของคุณนะ ความรักในอนาคตที่กำลังจะมาถึงอันใกล้นี้ มาดูกัน ความสัมพันธ์ของคุณที่กำลังจะมาถึงในอนาคตอันใกล้นี้นะ มาดูกันเริ่มเลย ขอดูหน่อยกับคนในใจคุณหรือคนโสดก็ดูได้นะฮะมาดูไว้เป็นแนวทางไกด์ไลน์ มา The Empress มันก็มีโอกาสในเรื่องของมันเหมือนว่า ความรักความรักของคุณนะครับ คุณอาจจะรักคนที่เขามีความอุดมสมบูรณ์หรือคนที่มีในเรื่องของ โอ้โหเดี๋ยวออก The Lover นะครับ ความรักก็มีโอกาสสมหวังได้นะ ถ้าถามว่าคนคนนี้รู้สึกยังไงกับคุณใช่ไหมฮะ เขาก็อาจจะรู้สึกรักคุณอยู่นะฮะรักคุณนั่นแหละ อ่ะดูต่อแต่ถามว่า The Empress เนี่ยมันหมายถึงว่า มีโอกาสที่จะเป็นความรักที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับดูต่อซิว่าความรักจะเป็นยังไง ในอนาคตอันใกล้นะ ความมั่นคงดูแลดูความรักบ้างนะครับQueen of Swords มันมีการใช้คำพูด ที่แบบอีโก้ใส่กันนะฮะความตึงใส่กันแล้วก็ King Cup อีกคนนึงก็ออกแนวแซบๆนะฮะอีกคนนึงก็ออกแนวเจ้าสำราญนะครับ ใช่นะฮะแต่ถ้าเกิดคุณสองคนได้อยู่ร่วมกันนะจะเป็นคู่ที่ดีมากๆเลยนะครับโอ้โหออกสองถ้วย แน่นอนฮะยังไงก็ได้คบกันนะ ผมว่านะครับ อีกคนนึงก็ปากแซบนะครับ อีกคนนึงก็เจ้าสำราญไม่สนโลกนะครับ ไปกันต่อ สี่ไม้เท้าโห อ่ะ ดูหน่อยว่าความสัมพันธ์ของคุณกับคนในใจคุณในอนาคตอันใกล้นี้จะเป็นอย่างไรโอ้โหสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผลักดันเต็มเหนียว มันน่าจะมีการเข้าพิธีแบบถูกต้องนะครับ การแต่งงาน การมั่นหมายนั่นเองนะฮะ ต่อไปมาดูซิว่า อนาคตอันใกล้นี้ความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นอย่างไร โอ้มันจะเกิดการปรับแน่นอน เดี๋ยวก็ได้ปรับความเข้าใจกันสำหรับคนที่ไม่ได้ปรับนะครับ โอเค มาสรุป เลยละกัน วันนี้ก็ถือว่าดูเรื่อง อดีต ปัจจุบันอนาคต อนาคตดูแล้วเราจะมีความมั่นคงมากขึ้น และทีเนี้ย เรื่องความรักก็จะได้รับโอกาสในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยเช่นกันนะครับ อ่ะไป ใช่นะ โอ้โห ตึงเปี้ยผมบอกเลย success สำเร็จ <coughs> นะครับ สำเร็จสำเร็จ ให้มองหาสัญญาณอีกแล้วนะครับ ให้ดูสัญญาณ โอ้ Big Happy Chain ใช่ไหม โอ้ Perfect Timing ฮะ โอเค สำหรับวันนี้นะครับให้ผ่านมาเจอคลิปนี้ฝากกดติดตามช่อง The Emperor Tarot ด้วย ใครสนใจดูดวงส่วนตัว inbox หาเคนได้เลยนะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงการเงินมั่นคงการงานรุ่งเรืองความรักสุขสมหวังตลอดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ